มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุสุริยะครั้งใหญ่ ปีกนกไฟรุนแรงที่สุดของปี โจมตีโลก สิบเจ็ด พฤษภาคม นักดาราศาสตร์ทั่วโลกกำลังจับตาปรากฏการณ์พายุสุริยะครั้งสำคัญที่คาดว่าจะเฉี่ยวโลกในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังดวงอาทิตย์เกิดการปะทุเปลวสุริยะขนาดใหญ่ถึง สอง ครั้งติดต่อกันเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะกลุ่มจุดมืดหมายเลข เอ อาร์ สี่ศูนย์แปดเจ็ด ซึ่งปล่อยแฟลชระดับที่ เอ็กซ์ สองจุดเจ็ด นับว่าเป็นการปะทุรุนแรงที่สุดของปี หนึ่งในภาพที่น่าทึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือ การพุ่งออกของเส้นใยสุริยะจากขั้วเหนือ จากดวงอาทิตย์ลักษณะคล้ายปีกนกไฟ ที่มีความยาวกว่า หนึ่ง ล้านกิโลเมตร ซึ่งยาวกว่าระยะทางจากโลกไปยังดวงจันทร์ถึง สอง เท่า เส้นใยบางส่วนกำลังมุ่งหน้าเฉี่ยวโลก และคาดว่าอาจก่อให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกในระดับอ่อนถึงปานกลางด้วยค่ะ นักพยากรณ์จากศูนย์พยากรณ์อวกาศแห่งสหรัฐ ระบุว่าหนึ่งในเปลวสุริยะที่เกิดขึ้น ส่งผลให้สัญญาณคลื่นวิทยุในพื้นที่ตะวันออกกลางขัดข้องนานราว สิบ นาทีนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของพลังงานสุริยะที่ปล่อยออกมา แม้พายุแม่เหล็กที่อาจจะเกิดขึ้น จะไม่ได้อยู่ระดับอันตรายต่อชีวิตประจำวัน แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากมีผลกระทบต่อระบบดาวเทียมระบบ จี พี เอส และการสื่อสารผ่านคลื่นวิทยุในบางช่วงเวลา ขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายต่อโครงข่ายไฟฟ้านะคะ หรือระบบดาวเทียม แต่ว่าผลกระทบอาจลากยาวไปอีก สองถึงสาม วัน การปะทุรุนแรงในช่วงนี้เป็นสัญญาณว่าดวงอาทิตย์กำลังก้าวเข้าสู่สูงสุดของวัฏจักรสุริยะ หรืออาจจะเกิดขึ้นทุกๆ สิบเอ็ด ปี และมีแนวโน้มจะมีพายุสุริยะบ่อยครั้งและก็รุนแรงมากขึ้นในช่วงนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ